ศาสนา ไม่ตอบโจทย์กับคนยุคนี้จริงหรือไม่ ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ จริงสำหรับบางคนเท่านั้น เหตุผลอะไรล่ะ บางคนถึง ขอ ไม่เลือกที่จะไม่นับถือศาสนาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเขาแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับคนใกล้ตัวของผม มีน้องคนหนึ่ง เป็นเด็กที่เกิดในครอบครัวของศาสนาพุทธ แม่ของเขานั้น ไปปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ ไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญใส่บาตร ทั้งหมดนี้ทำมาเนิ่นนานเขาเห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่เด็กยุคนี้ต้องยอมรับนะครับ เขาเชื่อในเรื่องที่มีเหตุและมีผล และสมควรที่จะเชื่อ หรือพิสูจน์ได้ อันนั้นเขาถึงจะเชื่อนะครับ เด็กคนนี้มีความสงสัยว่าแม่จะไปปฏิบัติธรรม เพื่ออะไร จะทำบุญใส่บาตรเพื่ออะไร และไหว้พระสวดมนต์เพื่ออะไร ในเมื่อสิ่งที่เขาเห็นในปีหนึ่ง มีพระดังระดับประเทศ มีลูกศิษย์ลูกหา มากมายล้นหลามในหลายๆจังหวัด พระรูปนั้น ยักยอกเงินของวัด มั่วสุมสีกา เสพสิ่งเสพติดของมึนเมา เล่นการพนัน คือพูดง่ายๆ กิเลส เต็มหัวใจ ทำผิดมากกว่าฆราวาสบางคนเสียอีก แล้วทำไม ถึงยังมีคนเคารพนับถือ ในพระ ที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาดีหรือไม่ เขาก็เลยสงสัยว่าแล้วแม่เนี่ย ไปปฏิบัติธรรมกับพระแบบนี้หรือเปล่า แล้วแม่เนี่ย ได้ทำบุญใส่บาตรให้กับพระแบบนั้นหรือไม่ แล้วจะไหว้พระสวดมนต์ไปเพื่ออะไร ในเมื่อคนที่สมควรทำที่สุดก็คือพระ ยังไม่อยากจะทำ แถมมาทำผิดศีลเสียอีก แล้วจะทำไปทำไม และไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าพระที่เราจะไปปฏิบัติธรรม หรือทำบุญใส่บาตร เป็นพระที่ดีบริสุทธิ์จริงๆ เมื่อคิดอย่างนั้น เมื่อเห็นอย่างนั้น น้องคนนี้ ก็ค่อยๆถอยห่าง ถอยห่าง ในเรื่องที่จะศึกษาเกี่ยวกับธรรมจริงๆนั้น ไม่มีอยู่ในหัวเลย เพราะคนที่สมควรศึกษาที่สุดอย่างพระ ยังไม่อยากจะศึกษา และทำไมเขาถึงต้องศึกษา ก็ไม่แปลกนะครับ ที่เด็กคนนี้จะพูดได้เต็มปากว่า ผมไม่ได้นับถือศาสนาใดเลยครับพี่ แต่ ผม ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่เอาเปรียบใคร และไม่ทำความผิดอย่างแน่นอน ซึ่งน้องเขาก็พูดถูกต้อง และเขาก็ไม่ได้ผิด ถ้าจะไม่มีศาสนานะครับ เพราะพระนั่นแหละ ที่ทำให้เขาคิดแบบนี้ หรือใครหลายๆคน ก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผม เคารพรักและศรัทธาในศาสนาพุทธเต็มหัวใจเหมือนเดิมครับ เพราะผมรู้ดี ว่าเหตุการณ์เสื่อมเสียทางศาสนา มีมายาวนานตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า และมีมาตลอดจนถึงปัจจุบัน และจะมีแบบนี้ไปอีกนานแน่นอนครับ เพราะผมเชื่อ ว่าทานศีลและภาวนา คือมรดกสำคัญในชีวิตหลังความตายอย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ